สวัสดีเช้าวันต้นสัปดาห์กับผมหมอมดปลดล็อคมาประจำการเพื่อให้คุณนั้นมีความสุขในสัปดาห์นี้เช่นเคยครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 31 มีนาคม 2568 ตรงกับวันขึ้น 3 ค่ำเดือน 5 ตามฤกษ์ไทยนะครับ วันนี้เป็นวันอุบาท แต่มีดิถีอมฤตโชค เพราะฉะนั้นจะใช้ฤกษ์ยามในวันนี้ สอบถามผู้รู้ให้แน่ชัดก่อนนำไปใช้นะครับ ความสำคัญประจำวันนี้ ตรงกับวันประสูติองค์เฮียงเทียงเสียงตี่ครับ และเป็นวันพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยครับ พลังสีมงคล พลังแห่งสีเสริมดวง ตามสูตรของหมอมดปลดล็อคประจำวันนี้ได้แก่ สีชมพู สีม่วง สีทอง หรือสีน้ำตาลครับ สำหรับสีที่จะต้องยกเว้นอย่าเพิ่งนำมาใช้ในวันนี้ เพราะจะไปเรียกสิ่งที่ไม่ดีมาได้ ได้แก่ สีเงิน หรือสีเทา สีแดง สีน้ำเงิน หรือสีฟ้าครับ